สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับผมเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่น นะครับบารมี หลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับวัดสังฆปรีดีอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น เกจิดังแห่งจังหวัดขอนแก่นเรานี่เองนะครับ ใครที่ไม่เคยมาวัดนะครับเดือนหน้าจะมีงานนะครับ เดือนหน้าจะมีงานนะครับที่วัดนะครับสำหรับใครที่จะเดินทางมานะครับ ก็ สามารถเดินทางมาได้ นะครับสามารถเดินทางมาได้นะครับที่วัดนะครับ ก็เดินทางสะดวกนะครับเดินทางสะดวกสบายนะครับ ถนน สี่เลนนะครับอำเภอบ้านฝางนะครับ ไปมาสะดวกนะครับ อ่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีพระ นะครับมาให้ รับชมเหมือนเดิมนะครับมีพระมาให้รับชมเหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้เรามีเหรียญเข้ามาใหม่ นะครับมีเหรียญเข้ามาใหม่เนาะนะครับอ่าส่วนที่เห็นอยู่นี้นะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับ มาเล่าประสบการณ์นะครับเมื่อ เมื่อ ปีที่ผ่านมานะครับต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปีหกห้า หกหกเนี่ยนะครับ เหรียญนี้เนี่ยนะครับรุ่นนี้นะครับ อ่าเป็นน้องน้องผู้หญิงเป็นน้องนักศึกษานะครับน้องนักศึกษาอ่าได้ขับรถนะครับจักรยานยนต์นะครับคือมอไซค์เนี่ยนะครับ อ่าจาก อ่าบ้านนะครับจะไปจะมาเรียนที่โรงเรียนอาชีวะขอนแก่นนะครับจะมาโรงเรียนนะครับและทีนี้มาเกิด ประสบอุบัติเหตุอยู่ที่แยกท่าพระโกสุมนะครับถ้าใครเคยมาขอนแก่นเนี่ยนะครับถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยนะครับจะเห็นแยกโกสุมท่าพระนะครับก่อนเข้าขอนแก่นจะมีแยกเดียวนะครับเป็นสามแยกไฟแดง นะครับถึงเขตท่าพระนะครับเลี้ยวขวาจะไปโกสุมนะครับตรงมาจะมาเข้าเมืองขอนแก่น นะครับได้เกิดเหตุรถสิบแปดล้อนะครับผ่าไฟแดงมานะครับชนประสานงานกับมอเตอร์ไซค์ ของน้องผู้หญิงเนี่ยนะครับ เชื่อไหมครับว่า รถมอเตอร์ไซค์ของน้องผู้หญิง ก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับและก็น้องผู้หญิงก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย นะครับ ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะครับรุ่นนี้เลยนะครับแซยิดรุ่นแรกนะครับแซยิดรุ่นแรกอ่ะ แกะซีลให้ดูเลยนะครับแซยิดรุ่นแรก เหรียญหลวงพ่อไฉนแซยิดเนี่ยนะครับเหรียญนี้ผมก็อยู่ในพิธี นะครับเหรียญนี้อยู่ในพิธีนะครับพิธีแซยิดเนี่ยนะครับอาอายุวัฒนะหลวงพ่อเนี่ยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ผมถึงได้บอกว่าไม่ธรรมดานะครับพิธีดีนะครับปลุกเสกดีนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยนะครับตั้งใจปลุกเสกมากนะครับทุกรุ่นแหละนะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยคือประสบการณ์นะครับประสบการณ์เอามาเล่าให้ฟังนะครับมาเล่าให้ฟัง นะครับเป็นแซยิดรูปหล่อรุ่นแรกของ หลวงพ่อเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ด้านล่างนะครับใต้ฐานเนี่ยนะครับ จะต่อโค้ดเสือตัวที่หนึ่งนะครับจะเห็นชัด นะครับนี่นะครับโค้ด เสือตัวที่หนึ่งนะครับนี่นะครับ จะเป็นเสือล่ามโซ่นะครับตัวนี้นะครับ ด้าน ด้านหลังก็จะมีโค้ดเลขโค้ดนะครับมีเลขกำกับตรงนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดนะครับนี่นะครับ เหรียญสวยนะครับเนื้อสวยมากตัวนี้เป็นเนื้อปอกนะครับเป็นเนื้อปอกนะครับ รุ่นนี้เกิดประสบการณ์นะครับโดยตรงเลยนะครับน้องคนนี้เนี่ยนะครับรู้จักกับผมด้วยนะครับรู้จักกับผมด้วยนะครับ อพอดีน้องจะขับรถมาในเมืองนะตอนเช้าเนี่ยนะครับเกิดรถสิบแปดล้อผ่าไฟแดงมาเนี่ยนะครับรุ่นนี้เลย นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแซยิดรุ่นนี้นะครับแซยิดรุ่นแรกหลวงพ่อไฉนนี่นะครับอายุวัฒนะครบหกสิบปีนี่นะครับนี่รุ่นนี้เลย นะครับ ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้มีสองเนื้อนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับซีนเดิมนะครับ ซีนเดิมนะครับสวยๆเลย นะครับนี่นะครับหนึ่งสาม หนึ่งสามเก้าอะไรเนี่ยนะครับผมให้ดูก่อน ไม่ชัด นะครับเดี๋ยวให้ดูเลขเหรียญนะครับ โอ้โหเลขสวยด้วย หนึ่งสามเก้าเก้านะครับ นี่นะครับหนึ่งสามเก้าเก้าเนาะ นะครับนี่นะครับเลขสวยนะครับเลข สวยด้วยนะครับ โค้ดมีครบทุกอย่างนะครับของแท้ นะครับของแท้นะครับต่อโค้ด ครบทุกอย่างไม่ธรรมดานะครับต่อโค้ดมีโค้ดด้านล่าง ครบทุกอย่าง นะครับทั้งสองเหรียญนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นที่ สุดยอดนะครับผมบอกได้เลยนะครับเพราะว่า เป็นรุ่นแรกด้วยซ้ำที่หลวงพ่อจะทำรูปหล่อนะครับรูปหล่อก็มาอีกรุ่นนะครับก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับขยับขึ้นมานะครับแต่จะใต้ฐานจะไม่ได้มีเป็นแบบนี้นะครับใต้ฐานรูปหล่อหลวงพ่อเนี่ยจะจะโบแล้วก็จะอุดมวลสารเข้าไป นะครับแต่ตัวนี้เป็นเสือนะครับเสือตัวที่หนึ่งนะครับอย่างดีสวยนะครับของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ เหรียญนี้นะครับใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะนะครับบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับก็ สนใจก็สอบถามเข้ามานะครับหรือว่าจะเป็น อ่านี่นะครับตัวนี้นะครับมาเพิ่มนะครับ ทองแดงผิวกระจกนะครับรุ่นนี้กำลัง เป็นที่ฮิตนิยมมากมายรุ่นแรกขอนแก่น นะครับผิวลุ้งกระจกนะครับรุ่นแรกนะครับผิวลุ้งกระจกนะครับเอามาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายรุ่นนี้ นะครับเหรียญหลวงพ่อนะครับเอามาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสร้างเจดีย์ นะครับสร้างเจดีย์รุ่นแรกขอนแก่นนะครับตะขอเดิมนะครับตะขอเดิม นะครับมุมเหรียญนะครับ นี่นะครับเหรียญแท้นะครับจะเป็นอย่างนี้ นะครับไม่ใช่ขอบเป็นสีดำโดยไม่ใช่ขอบเนี่ยจะไม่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 ใช่ไม่ใช่สีเดียวกันกับอันนี้นะครับจะเป็นขอบทองแดงเลย นะครับรุ่นปลอมเนี่ยขอบเนี่ยจะจะเป็นสีดำเนี่ย นะครับจะเป็นลมดำ นะครับรุ่นของปลอมเนี่ยนะครับที่ปลอมออกมานะครับสังเกตดีๆนะครับ ของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับอ่ะผ่านไปสามเหรียญนะครับแล้วก็ นะครับตามสัญญานะครับผมบอกว่าผมจะพามาดูปิดตารุ่นแรก นะครับผมจะพามาดูปิดปิดตาเหรียญปิดตาหลวงพ่อไฉนรุ่นแรกเนื้อ เนื้อดีบุกนะครับก็เหมือนเหมือนตะกั่วนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับปิดตานี่นะครับ อ่าออกวัดหนองแกนะครับออกวัดหนองแกโคราชนะครับไม่ธรรมดานะครับรุ่นนี้นะครับจัดสร้างน้อยนะครับอ่ะนะครับ นี่นะครับจัดสร้างน้อยนะครับเหรียญจริงสวยนะครับจัดสร้างน้อยนะครับพระปิดตารุ่นแรกมหาลาภนะครับรุ่นนี้ชื่อมหาลาภ นะครับรุ่นมหาลาภ นะครับนี่ นะครับ สวยๆนะครับปิดตามหาลาภ นะครับถือว่าไม่ธรรมดา นะครับ เป็นเนื้อดีบุกนะครับตัวนี้นะครับมันจะมีเนื้อดีบุกเนื้อตะกั่ว นะครับตัวนี้นะครับ อ่ะให้ดูยันด้านหลัง นี่นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วเนี่ยนะครับกับเนื้อดีบุกเนี่ยรอยจานจะไม่เหมือนกัน นะครับรอยจานจะไม่เหมือนกัน ด้านหลังนะครับมีโค้ดวัดนะครับมีโค้ดที่วัดนะครับตัวนี้นะครับมีโค้ด นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านบนเป็นอนุโลมเป็นอ่า เป็นโค้ดนะครับเป็นโค้ดนะครับด้านล่าง เป็นเลขหนึ่งนะครับด้านล่างเป็นเลขหนึ่งไทย นะครับนี่นะครับสวยๆนะครับสวยมากนะครับรุ่นนี้นะครับปิดตามหาลาภ นะครับรุ่นนี้นะครับ ถือว่าจัดสร้างยาวนาน นะครับถือว่าจัดสร้างไม่ธรรมดานะครับ ก็ถือว่าอ่า สวยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นอีกรุ่นที่อ่าเมื่อปีห้าสามอ่ะนะครับสร้างตั้งแต่ปีห้าสาม นะครับสมัยนั้นเนี่ยโอ้โห รุ่นแรกด้วยยังฟิตเปี้ยเลยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ย นะครับยังฟิตเปี้ยเลยนะครับ ประสบอ่า จะขนาดไหนลองคิดดูนะครับ จะขนาดไหนนะครับ นี่นะครับด้านหลังเหรียญต่อโค้ดทุกอย่างครบ นะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับปิดตามหาลาภเนาะนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ ใครอยากเห็น นะครับ ตัวจริงก็เช่าไปเลย นะครับ เช่าไปได้เลยนะครับใครสนใจนะครับ วันนี้ก็มีมาให้ชมสี่เหรียญ นะครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาอ่ะนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดา เหรียญหลวงพ่อวิชิตนะครับ เหรียญหลวงพ่อวิชิตนะครับ ตัวนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อวิชิตนะครับ ใครสนใจนะครับ พร้อมกล่อง นะครับ เป็นเสือหัวขาด ตัวนี้นะครับ พร้อมกล่องนะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่นะครับ ถือว่าก็ยังเหลือให้เราได้เล่นกันนะครับ เหลืออยู่นะครับ อันนี้เอามาใหม่นะครับ เหรียญหลวงพ่อวิชิตเป็นครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับ หลวงพ่อวิชิตสิริพัฒโทนะครับ นะครับ นี่นะครับ อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะครับ ตำบลท่าบุญมีนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ไปร่ำเรียนวิชากับท่านมานะครับ ก่อนที่จะเป็นหลวงพ่อไฉนเนี่ยนะครับ ก็ไปร่ำเรียนวิชามานะครับอ่ะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ สนใจรายการไหนนะครับ ข้อความสอบถามเข้ามาได้นะครับ ชอบองค์ไหนรายการไหนนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ ตามเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับ